คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
น่ะไอ้เหี้ยกูหาครับ ขายมาได้เนี่ย มันจะมีไอวิชั่นอ่ะคันหนึ่งอ่ะครับ R50
ผมขับวนหลายรอบละ ผมลืมว่าผมจะทำอะไร ดีจริงๆเลย
เหี้ยอะไรสัตว์ เดี๋ยวมองคนสำเร็จดิ เหี้ยพลาสติกเคสโอ้ พี่เลี้ยว ไอ้พวกมาชนรถผมเนี่ย
ไอ้ที่ไม่ได้ทำงานดำเสือกแยกของงานดำขายนะครับ
คือ เหี้ยมันดิมันพูดอะไรของมันวะ
ไอ้พวกมึงกินเหล้าอะไรมันเหล้าขาวเหรอ
ไม่ก็ไอ้ก้าวหน้ามันก็ทำงานดำไม่ใช่เหรอ
กินยาไม่
ใช่ไม่ใช่
กู
ก้าวหน้า
มันเหมือนพวกเมาอ่ะไอ้
อะไรของมันวะ
และเพี้ยนไปแล้ว
มาราคา
ดูมัน มันยังไปเก็บไอ้นั่นอยู่เลยพันอันนะใช่ไหม
เห็นแวบๆพอดีเลย
มันไม่เห็นมันมองโบเองนะวะ
ไม่รู้เลยว่าทำอะไร
ก้าวหน้า
ไม่ใช่มองผมเก็บเสร็จก่อนไงให้มันเก็บ
ใช่ทำงานแก๊งนั่นแหละ
อ๋อไปดีไปทำงาน
ถ้ามันมีโจรนะขายยาอะไรนะก็ตาย
เอามานั่งรถเล่นเหรอ
ตายดิไอ้เหี้ยนี่เจ็บโคตรนาน
เจ็บนานเกิน
ทำอะไรไม่ได้อะไอ้เหี้ย
ตอนแรกว่าจะไปฟาร์ม
เอาไม่ไปฟาร์ม
เพิ่งกิน KFC เสร็จ
จะบอกว่ากูมองไม่เห็นวะ
อีกชิ้นหนึ่ง
หิวอะ
บอสจ่ายครับ10,000ครับ
ก็แบบ
ไหนวันไหน
กินข้าว
25ครับ3 ทุ่ม
ตอนเย็น
3 ทุ่ม
อุ๊ยอุ๊ย ใครอะครับแลนแดงผมเขียวอะ
กินข้าวหรือยังจ๊ะ
กินรอบหนึ่งแล้ว แต่หิวอีก
เออมัมมัม
ไวจังวะหรือมีคนขายวะว่ามีคนขายชัวร์เลย
กูก็บอกอยู่มีคนขายเยอะ
โซนนี้กูขับมึงแย่งกูทำไม
1 นาทีมันหายแล้ว1 นาทีมันหายแล้วกูฟังกู
คิดซะว่ามานั่งย่อยเนาะ
หมดเลยอะคืออะไรวะเนี่ย
มันจะมีเนี่ยมี GT คันหนึ่งนะขาย
วันนี้เคลียร์
GT แก๊งเราไม่รู้
วันนี้เขามาเคลียร์คอมเขาเคลียร์อะไรหลายอย่าง ชิ
มัน
ว
มีคนเยอะป่ะกูอยากได้วะ
มันน้อยอ่ะเห็นเห็น
อ้าว ตอนอยู่นู่น
มีสองคันอ่ะ
เขาไม่ได้มีนี่ใช่ไหมเขาไม่ได้ fix เวลาแก๊งปะ
เล็กคันหนึ่งแล้วก็
ๆไม่
ไม่นะ
เขาเข้าที่นั่น
วันที่เท่าไหร่
อาทิตย์ละแค่
stream อยู่ที่ห้างไปเปิดดูเลย
สาม
เสียงดังจัง
ทำไมพี่ไม่เข้าวอลล่ะ
โอ้อะไรตามบอดเปรี้ย
เข้าไปจันทร์อังคารพุธที่เหลือ ไม่ได้เข้าเลย เงินแกงก็ไม่ส่ง
ตัวคนแคปนะ
เป็นไงชิลไหม
ไม่หมายถึงไม่ส่งเลยเขาหรือไม่ต้องส่ง
ไม่ส่งเองลืม คนเก็บเงินไม่ค่อย คนเก็บเงินอินดี้นะ
ในแถวกับในวอลเนี่ยผมก็ดู
คนเก็บเงิน เขา ชื่อคิม ว่าต้องเป็นวันอาทิตย์เวลา5 ทุ่มเท่านั้นอะไรสักอย่างนะเขาก็เลยลืมเขาลืมแบบ
พี่บูอยู่ว่าพี่เอา
มีส่งปูนงานแก๊งเหรอ
ก็จกเข้าแก๊งนั่นแหละไม่ทำเขาทำทุกอย่างมันเข้าแก๊งหมดอยู่แล้วที่เนี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่เขาไม่ทำเข้าตัวเองทำเข้าแก๊งหมดเลย
ตำรวจเท่าไหร่อ่ะ
มันนะ
รอใครเห็นตำรวจบ้างอ่ะตำรวจเท่าไหร่
เห็นพี่
พี่ก็ดูขวาล่าง
ไม่ของพี่บัสมันต้องออกเข้าใหม่
21พี่21
โอ้เชี่ย ตอนรีโดนเทียสาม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 ตอนนี้เหลือเหี้ยเลย
รีวายอะไรวะ
ที่2 วิที่นั่นขายทัน
โอ้ไอ้นั่นมันมีม้าอยู่แล้ว
มาละ
ตะปูนหาจกยากจัง
สู้นะจ๊ะไม่ได้ช่วยด้วย
ยืนรออะไรเวลานาทีน่ะ
เพื่อนอ่ะ
เนี่ยหาจะหาสองกองที่มันแบบสัก2 นาที
เลิกแวะเลิกขายแป๊บนึงไม่ช่วยเพื่อนมันตายเหรอ
ขายไปไม่ต้องไปขายไป
ผมจะไปครับทำไม
ไปสิ
หนองชิง
ไปคนเดียว
เฮียนี่
เดี๋ยวขายไม่เสร็จให้เพื่อนขาย
เหมือนไอ้พวก
ไม่เพื่อนจบ
ไม่เหมือนไอ้พวกมันพวกต่อต้านสังคมอ่ะพวกแบบ
เหมือน
ขวางโลกอ่ะ
ครับไม่มีนะ
ทำไมที่นี่เขาไอ้นี่ไม่ได้หรอมา เขาตะโกนไม่ได้เหรอที่เนี้ย
ไปลองปรับ key by setting key binding ดู
ตัวกูนั่งแบบ
ไม่เอาขี้เกียจปรับ ไม่ปรับ
ปรับที่
ไม่ปรับแล้ว
ทำไมอ่ะ
น่าแบบเอาจุด10เข้ามา
แม่ตอนนี้
มันรวนอ่ะมันชอบเวลาแบบที่หนึ่งอีกที่ก็อะไรก็ไม่รู้ก็เลยไม่อยากไปยุ่งกับมัน
ก็ไปปรับใหม่
ไม่มี
อ๋อไม่มีหรอ
ไม่เอา อุ้ยเขาโคตรกระตุก
แล้วแบบเราโคบกันอ่ะโคบกันอ่ะขายปุ๊บโคบขายโคบประมาณ
แม่ตอนนี้พูดวงไหนอยู่ที่นี่วง normal คือไกลมากนะลูก
ตีกันได้ไหม
normal
เออ normal คือไกลมาก
มันคงไม่มีใครมาขาย
ไม่เป็นไรอยากให้คนได้ยินไปเลย
ได้อยู่
ไม่มีเรื่องกระซิบกระซาบ
หาจุดสิบรัวๆรัวๆรัว
ตำรวจในเมืองลั่นกันแบบมันจ่า
โทรศัพท์มันก็จะ
หรือจะมีเรื่องกระซิบกระซาบจ้ะ
10 50มั้ง
ไปคุยนอกวอก็ได้
ไอ้จุดไม่เอา
สองหก
ไม่ทันที
ขอบคุณครับ
ถ้า fail นี่มันแจ้งตำรวจปะ
แจ้งเลยพี่
จริง fail อ่ะอยากให้แบบไม่ reject แล้วก็ไม่ต้องแจ้งตำรวจค่อยไปแจ้ง
ขายออกก็เจ็กดิ
ขายออกอะ
ขายไม่ออกก็ไม่ได้แจ้ง
ไปรอกองเดิมดีกว่า
ไปไหนนะ
ออโต้นี้เว้ย
ไปรอกองเดิมเสียงอาชัดไหม
มันขายรัวๆแต่
เสียงชัด
โอกาสแบบขายไม่ได้
เสียงชัด
ก็ได้แต่ว่าแม่งเงียบ
อืม
เจ็บกันไปก่อนเนี้ย
แต่พูดไม่ชัด
5 วิอะ
ปรับเหรอ ปรับลำคอเหรอ
ไม่รอกองนี้เลยไม่ได้ปรับ ไม่ได้ปรับ
ขายได้กี่คนละ
8 7 6 5 4 3
อ้าวหนึ่ง
1
ปอง
รี
ดีปะ
ทำไมคนสวยอย่างฉันต้องมาถกปูนที่แบบมันกินฝุ่นขนาดนี้ด้วยนะ
ขายได้สามคนละ
รีฝั่งนู้น
คนเรามันก็ต้อง
อยู่ฝั่ง
มันก็ต้องมีกันบ้างเนาะ
เขาไม่เคยจะต้องมาจกปูนจกเกินเลย
ใช่เหรอ อยู่นู่นอะไรได้ข่าวว่าซ่อมฟงซ่อมไฟด้วย <laughs> อ่ะ
ได้ข่าวจากไหนพูดไปเรื่อยอะข่าวมั่ว
มันคัดได้เกียร์อะไรวะ
อ๋อข่าวว่าเนาะ
มัน double clutch double clutch ยากพี่
เป็นแค่ข่าวลือ
ใช่ปะกูทำแล้วมันไม่ขึ้นเลยอะ
มันสองตกไปหนึ่งอะแต่มันทำยากมัน
ขึ้นน้อยมากเลย
ใช่ มันไม่ใช่รถจูน
ยืนตรงนี้ฝั่งนั้นได้ยินไหมนะ
คือมันไกลมากแต่มันจะได้ยินเบาลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะกาชา
ให้จบพร้อมกันไหม
เริ่ม 30 <coughs> รอก่อนก็ได้
โอเค
แค่ตีเชียอะไรนะตีเรือสามอ่ะ1,100เหรอพันหรือ2,000
พัน
2,000
1,000 2,000
อะไรนะ
มันถามว่าจะเยอะมัน
เสียวฟัน
เยอะนะแต่แบบถ้ามาขาย
กินเวลากินแบบวิงแซบเยอะ
มันขายออกยากเกินว่ะ
ใช่เหรอนึกว่าเกไอติม
มันต้องไอ้นี่นี่แต่ถ้านี่ออกชัวร์ไอ้งัดบ้านมันก็ได้
กินวิงแซ่บ
แต่ก็ต้องทำกุญแจ
เยอะๆเสียวฟัน
งัดบ้านงัดร้าน
บ้านงัดร้านแต่มันได้น้อยอะแค่300 400 300 400
ใช่อันนี้ไม่ได้ทีละ
เท่าไหร่
900 800
ฮะ
ขายมาออกอ่ะ
ไม่อยู่นี่ได้ไง เน็ตผมหลุดอ่ะ
คุณแม่
มาอยู่นี่เอามาอยู่นี่ได้
เล่นมินิเกมไหม
มาอยู่นี่ได้ไงอ่ะเล่นกด E เอามาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
เอาขับไปปุ๊บแม่ง
เธอเล่นมินิเกมไหม
ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินได้ยินเขา warp เหรอ
ใช่
มันเหมือนมันหลุดอะ
เธออยู่กองไหนเนี่ย
กองนี้
กด
กองข้างใน
มินิเกมเป็นหลอดกด E อ่ะ
ตกเลย
ตรงกลางอะ กลางเมือง
ทำไมเธอไม่บอกว่ามีมินิเกมด้วยเรา
พูดอยู่ว่ามินิเกมกด E เนี่ย
เขาไม่ได้ยินเลยอะ
แม่เขาว่า เน็ตหลุดอ่ะ ชัวร์เลย
เออเมื่อกี้เน็ตเขาหลุดแน่เลยว่ะ
ใช่ เพราะว่าตอนแรกเห็นยืนอยู่กองเนี้ยแล้วอยู่ดีก็ไปโผล่กองนู้นอ่ะ ไม่เป็นไร อย่าจับเลยปูนอ่ะเพื่อน
นี่คือไม่ไว้ใจกันแล้วดิคือแค่พลาดครั้งเดียวก็คืออยากจับ
ไม่ได้ก็ไม่กระจกได้หมายถึงมันเปื้อนไงมันสกปรกปูน
ก็ได้เขาไม่จบก็ได้นั่นน่ะ
ไม่จกได้จกได้
ทิ้งเขาไว้ตรงนี้เลยก็ได้นะ
ไม่จกได้อ่ะไปลองนี่
เดี๋ยวเขานอนแถวเนี้ยแหละ
นี่จกกองนี้จกนี่จกกองนี้จกกองนี้นี่
เดี๋ยวก็พลาดอีก
ไม่พลาด
แต่เธอโจกเธอเขาบอก
ไม่
ตรงตอนเนี้ยกระตุกไม่กระตุกหนักมาก
ใช่เหรอ
น่าจะพลาดแหละใช่ มาที่เมืองเนี้ยโคตรกระตุกเลยอะ กระตุกแบบว่าเดินงึกนึงกระเงึกงึงงึกงึกงักงักอะ
เออตอนนี้800คนอ่ะ
โอ้โห ไม่ไหว กิจกรรมฟันธง
ชิงธง
นายกเขาปรับไอ้นี่ยังอะเซิร์ฟเวอร์อะ เฮ้ยกด delete นี่แบบ <laughs> เป็นรูปใครวะเนี่ยไม่ใช่รูปเขาอะ
มีให้ดูไหม
เป็นรูป ผู้หญิงสวยคนหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ
ขอดูหน่อย เนี่ยเปิดบัตรประชาชนสิ
มันเห็นได้เหรอ
เห็น
อุ๊ย
อืม
<laughs> ทำไมเข้าอย่างเงี้ย
วอลบังปิดวอลแป๊บ
อะไรนะ
ใครเนี่ยอันนี้รูปใครเนี่ย
ไม่รู้
ฮัลโหลครับ
เซฟเป็นยังไงวะ
save ทำไมก่อน
อืม
มีให้เป็นร้อยๆ save ทำไมรูปนี้
อ๋อ ไม่ save ไงบัตรในเมืองไม่เคยเห็นเนี่ย
อ๋อ
มันกดออกไงน่ะเออแปะไว้เงี้ยแหละ
คลิกขวาคลิกขวาไว้
แปะไว้เงี้ยแหละน่ารักละ
หนึ่งลี่
เธอไม่ได้เข้าที่นี่ผ่าน Steam หรอ มันจะ F12 ได้อะ
ผ่านเนี่ย F12 ได้
ถูกเลยตรงนั้น
ไปนั่งรถให้หน่อย
3,000กับเซโน่อันตัวน้อย
เอ๊ะ นั่งรถ
เปิด
ได้ไหม
อีกรอบ
โอ้ เพลินเพลินเลยดิ
ผมมันขายออกแล้วไม่ไม้ดิ35,000 40,000
แค่ตอนนี้แพงมาก
กี้พี่ขายไป30,000อ่ะ
35,000
เองประกาศไปเรื่อยอ่ะ35,000พอมาเก็บพี่ประกาศ30,000ก็พักหนึ่งก็จะออกเองขาย35,000ไปเรื่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ขึ้นด้วยเข้าใจปะ
น่าจะรูปแพรแพรหรือเปล่า
เหมือนให้คนมาเห็นเขาหน่ะเอ้ย30,000กูขายออกแล้วเว้ยอะไรเงี้ย มันต้องค่อยๆขึ้นมันปรับ ไอ้นั่นยังมันรับอยู่เลย
ไม่ได้อะ
เออใช่มันอยู่ดีมันจะ
ได้ผมทำได้พี่เชื่อผมดิ
อ้าวลบได้
เออ
ของไว้ดิเราอย่าเดือดร้อนเงินดิรักของดิ
ขึ้นมา
ครับ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไว้ไม่มีคนขาย
ขายชุดเดียวเมื่อกี้ขายไปชุดเดียว
นี่สุดท้ายมันก็มาเอาที่เรา
นี่ครับพี่
ไม่มีคนทำแต่วันนี้เห็นคนทำเยอะอยู่แต่ส่วนมากเป็น แก๊งอะไรเงี้ยทำ
ไม่เห็นในบัตรประชาชนป่ะมันจะมีเขียนว่าเลเวอร์
หืม เลเวอร์
เลเวอร์เลเวอร์
เลเวอร์ ไม่มีแล้วทำไมให้มีเลเวอร์
เดี๋ยวทำให้ดู
โอ๊ยโอ๊ยทำไมรถมัน
ใจเย็น
เดี๋ยวลงขายนะเดี๋ยวลบนะลงขายไม่ได้ลูกที่ปล่อยเลย
พี่จ่อยตีดีจีไหมพี่
อันนี้เอาไปเก็บที่กาลาดใช่ไหม
ดีจีว่างไหมครับ
ดีจีดีจี
ดีจีว่าง
ดีจี
ใช่ใช่
ว่างว่าง
ดีจี
ขาสามดีจีขาสามเอ้ยพี่ตังกวยสี่
เอาแลนไหนก็ได้หรือ
พี่เดือนอยู่ไหมเนี่ย
ว่า เอาแลนไหนก็ได้หรือว่าแลน
พี่ตังกวยดีจีไหมพี่
แลนไหนก็ได้เอ้ยแต่เดี๋ยวไป
500แตกต่างกันไงวะ
เดี๋ยวไป อันนี้ไปแลนแดงก็ได้
ยากสิมันมี
ภายในภายนอก
ภายในภายนอก
ระบบทำการลบรถเสร็จสิ้น
ถ้า
โอเค
ใช่ใช่ดีจีดีจี
ลาบา
500มันต้อมทั้งคู่
อิสมาชิสมาทุกคน เพลงของ Taylor Swift
นอกน่าจะแบบว่าโดนยิงยางอะไรอย่างงี้ป่ะ
จีไปเลยป่ะพี่
ยางไม่แตกก็เว้ยก็ซ่อมแค่
เอ๊ะ
พอถูกปะ
เขากดดูเอง
แตกก็ซ่อม500
อ๋อกดดูเอง
ถ้ารถโลอ่ะข้างหน้ามันจะไม่ค่อยพังไงเวลาชนข้างหน้าแบบชนเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ซ่อมแต่
โอเค
ซ่อมเครื่องอย่างเดียว
เดี๋ยวต้องไป ไปเล่น ไปเล่นปั๊ม ขอโทษครับ
ครับพี่
ขอโทษครับ ปั๊มแดงปั๊มแดง
ตามนี้ได้อะไรอ่ะ
ได้ของเอามาตีอาวุธ
ที่มีผมกับยูตะไปนะ เดินหรือเปล่า
ดีจีขาด
นี่
มีพี่จอยพี่อัศวิน
เฮ้ยนี่มันไอ้นี่นี่นะไอ้
ครบแล้วป่ะพี่ครบแล้วป่ะ
เออครบแล้ว
ครบแล้วพี่ไม่ไป
ใช่บท
ครบดีจีครบแล้ว
เดือนไม่ได้ไปใช่ปะพี่ตัง
พี่เดือน
ไม่เคยมาเหมือนกัน
พี่ตังกวยอ่ะ
พี่รวมพี่ตังกวยแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่าไง
สู่พื้นที่พิเศษ
ไม่ได้รวมนะ
อย่าบอกนะว่า
กล้วยอยู่ไหน
แบ็คมาคู่ พี่ตังกวยอยู่หรือเปล่า ไม่อยู่ก็ครบละ
ลองกดมันกดที่ชื่อได้มั้ง
ไม่หนีที่
ที่ชื่อได้
ไม่มาเลยมาเลย
ใช่ใช่
มา
โอ้ยเลือกคู่รักเหรอ
ดีจี
คนที่ท่านเลือกมีหวานใจอยู่แล้วฮะ
อ่ะฮะ
ฮะเธอมีหวานใจอยู่แล้วเหรอ
ไม่น่าไม่ใช่ละ
เธอไปมีหวานใจตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่น่าใช่แล้วไม่มีเนาะ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่ไป
ยังไม่มีใช่ไหม
ไม่มีเนาะเออไม่มีไม่มี
ร้านไหนอะ
จำนวนเงินค่าบริการไม่เพียงพอ
โอ้แพงจังวะ
ใช้เท่าไหร่
นี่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 กดอย่างนี้นี่
แดงเต็มยัง
ดีจีเต็มแล้วดีจีเต็มแล้ว
อ่า
เขากดยืนยันไปแล้วอ่ะ
เท่าไหร่
อ่า
อุ้ย
ใช่มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ถ้าเกิดไม่โดนตำรวจไล่
อันนี้คือเราเข้าร่วมพิธีแบบ
ใครอยู่เพื่อน
ไม่บอกไม่กล่าว
ไม่มีวะ
พ่อแม่ เลยเหรอแบบนี้ท่านรู้ขึ้นมานี่ตายเลยนะเนี่ย
สี่ละอ่ะ
ตายหัวขาด
ได้ร้านไหนค่ะ
เขาไม่รู้หรอก
อะไรนะพี่
ถ้าเราไม่บอกใช่ไหม
ใช่
แต่วันนี้เขาก็ต้องรู้หรือเปล่า
เดี๋ยวไปบอกทีหลังก็ได้
ได้
ตายเธอตายแน่
ใครไปอะไรบ้างคนหนึ่งอะไรแดง
ๆท่านอุตส่าห์ฝากฝังไว้ให้เธอเลี้ยงตัวเธอไปแบบ
พี่ตังกวยมารอแล้วเนี่ย
ซุ่มเงียบทำแบบเนี้ย
แดงบอกมีไม่มีสักคนเลย
ก็เลี้ยงดูอยู่นี่ไง
พี่อาจอยู่เนี่ยพี่อาจก็อยู่นะ
แต่ไม่เป็นไรเขาจะบอกไปว่าเขาสมยอม
เลยเข้าใจไหม
อ่ะ
คนที่มาก็มาสิเอาง่ายๆคือไอ้คนที่7มา
เหลือพี่จอยพี่จอยพี่จอย
งั้นเลย
ขอบคุณ50 บิตครับพี่โบ๊ทขอบคุณ พี่โบ๊ทครับ30 บิตขอบคุณครับ
แป๊บงัดตู้อยู่กำลังเสร็จละ
เขารอในรถนี่
โอเวอร์ดูเมื่อกี้ไม่มีคนนะ
ไอ้ปั๊มแดงปั๊มแดงมี2 คนเอง
ไม่ไปนะ
สวัสดีเจ้าค่ะ
มีคน
ครับ ไอ้เรื่อง
ตังกวยแคส
น้องสาวอ่ะ
ภรรยาเจ้าค่ะ
ในนี้อยู่เลยในวอ กดวอ
ภรรยาเจ้าค่ะ
เมื่อกี้เลย
ต้องมีแดง
พี่จอยเหลือพี่คนเดียวนะพี่จอย
เออจะถึงแล้วเนี่ย
เขาไม่ถามอะไรต่อเลยหรอ
ถามว่าอะไรบอกเป็นภรรยาเจ้าค่ะ
สามีอย่าเหยียบหัวค่ะสามี
โทษครับ
แล้วพี่ชายคนนั้นเขาชื่ออะไรอ่ะ
เออไม่แนะนำตัวหน่อยวะ
ไม่ขาดใช่ไหมพี่
ชื่อโค้ดครับ
มอง
ไม่ให้กำลังใจให้กำลังใจใครอ่ะ
โค้ด
ให้ใจแฟนเหรอ
มองเมื่อกี้เลี้ยวพาบะจางไปแต่งงานแล้วอ่ะ
แต่งงานแล้วเหรอ
ไหนดูบัตรดิดูบัตรดิเรียกดูบัตรดิ
เราบะจางก็โดน
อะไร
แต่งงานเรียบร้อยแล้วแบบงง
บัตรอะไร
เอาบัตรไปทำยังไงดูโชว์ดิ
มันแล้วบะจ่างใส่ชุดอย่างนี้เนี่ย
ผมมี
เรียวทำอะไรเปล่าเนี่ย
โชว์ไงวะ
ไม่ได้ทำ
พาขึ้นเรือนหอไง
อยู่แล้วเขาอะ
เอออย่าแพ้ก็พอพี่
ไอ้หมังดูบัตรไอ้เรียวเดี๋ยวดูบัตรไอ้เรียวเดี๋ยว
เขาบอกว่าให้บะจางดูบัตรซีแล้วแบบดูตรงนั้นสิตรงโรเบอร์อย่างเงี้ยเขาก็พาแล้วเขาก็พาไปที่โบสถ์เมื่อกี้เลย
แต่เหมือน
เดี๋ยวพี่ตังกวย
พี่อยู่ต่
บะจางมีสามีแล้วนะ
คนรองเท้าเขียวๆเดี๋ยวไม่ค่อย
ดีแต่งงานก่อนพี่ผมยังไม่ได้แต่งงานเลยนะว่าจ่าง
แต่เงียบๆนะเงียบนะเรื่องนี้
ถึงไหน
ทำไมอ่ะ
พ่อแม่บะจางอะรู้ไม่ได้
แดงเต็มยังครับ
อันนี้ถ้าเป็นฝ่ายพ่อแม่เรียกเดี๋ยวผมเป็นนี่เป็นพ่อ
ฮะจริงเหรอ
เต็มหรือยัง
ป้าไม่ใช่
ไอเลี้ยวไอเลี้ยวนี่ไงเลี้ยวมันฝั่งนี้ญาติมันน้อยแต่มีแม่อยู่
ไปไม่ถูกอ่ะ
เราเมื่อไหร่จะแต่งงานกันมอง
เอาของสบายดีใช่ไหม
สบายดีอยู่เลี้ยวสบายดีไอเลี้ยวไม่เคยทำให้ลำบาก
มีแต่โบให้ความกูลำบาก
แลนแดงขาดหนึ่ง
ไม่มึงนับไงขาดหนึ่งเออถูกเลยว่ะ
มาเร็ว
เนี่ยไอ้ละมึงเนี่ยมึงเชื่อมึงก้าวมึงเช็คก่อนดิมึงให้มันด่าทำไมล่ะ
ไม่ มันไม่ตอนกูนับอ่ะมันครบนะ
อะไรมันหก
ข้างๆสามคน
ไปส้ม
มันน่าจะมาซ้อนต่อ
กูนับไงสี่วะมันนึงนะมองเนี่ย
ถึงว่าอะไรฮะ
ถ้าจะมาชุบคิงก็คิงตายอ่ะบอกเลย
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ